สร้างภาพยนตร์ไคอ้อเลยเรื่องนี้ยังไงบ้างครับบอสโจ
25 ล้านบาทครับ
ค่ะ
ครับ
จริงๆจุดเริ่มต้นเลยความที่เราเป็นหมอลำเนาะทำไมเราถึงอยากถ่ายทอดความเป็นไคอ้อออกมาเพื่อให้คนได้เห็นอะไรเงี้ยตั้งแต่ตอนแรก
ในเมื่อมีโอกาสได้ทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมถนัดหรือเป็นเรื่องใกล้ตัวของผม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งที่ผมคิดว่าถ้าผมทำหนังมันต้องเรื่องแบบนี้ที่เราอยู่กับมัน
ค่ะ
ครับเพราะว่าคือเรา42 ปีซึ่งผมเป็นลูกหมอลำเป็นเลือดหมอลำเห็นวิถีหมอลำเห็นคนที่สำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
เห็นศิลปินไม่สำเร็จ เพราะอะไรยังไงแบบไหนอย่างเงี้ยมันก็เลย ทำให้เราถ้าไปสร้างหนังเรื่องนึง ถ้าเราจะหยิบจับคำว่าคายอ้อขึ้นมาซึ่งหนังไทยเนี่ยไม่มี และเป็นหนังเรื่องแรกของวงการหมอลำที่คนสร้างหมอลำที่หัวหน้าวงหมอลำมาทำหนังเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยอยากเสนออยากให้คนในโลกได้เห็นว่ามันมีมุมมุมหนึ่ง และเป็นคนกลุ่มใหญ่ของบรรดาภาคอีสานด้วย
ค่ะ
ที่เรียกว่าศิลปินเขาก่อนจะขึ้นเวทีเนี่ยก่อนที่เขาจะสำเร็จเนี่ย
ค่ะ
เขามีสิ่งนี้
เขาเรียกว่าอ้อใช่ไหมคะ
คายอ้อหลายคำถามมากที่ผมเจอก็คือคายอ้อคืออะไร
ค่ะ อืม
คายก็คือเครื่องสักการะบูชากราบไหว้หรือขันห้าขันแปดถ้าเป็นภาคกลางก็คือลิเกจะเรียกว่าเครื่องกำนน
อืม
อันนี้คายนะ
ค่ะ
อ้อก็คือคาถา
ค่ะ
คาถากำกับ รวมกันแล้วคือคายอ้อก็คือเป็นพิธีกรรมของการแสดงถึงการบูชาครูเคารพครูก่อนจะขึ้นเวที ก็จะมีการเนี่ยนมมือใส่หัว ระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนขึ้นเวทีแล้วก็หรือจะมีเครื่องสักการะอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
แล้วสิ่งที่เราถ่ายทอดออกมาจากสิ่งที่เราอยู่กับเขามาทั้งชีวิตวันนี้ออกมาเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งคนดูจะได้เห็นความอาถรรพ์ความลี้ลับหรือว่าสิ่งที่คนศรัทธาไม่ศรัทธายังไงไหมคะ
มันเป็นเรื่องจริงครับที่ผมอยากจะมานำเสนอเพราะว่าคือ
ค่ะ
สิ่งที่มองไม่เห็นเนาะดังคำนี้คือภาคอีสานคือบ่เห็นบ่แมนบ่มีบ่เสือกะยะขวมยะกายค่ายอ้อคำนี้คือศิลปินแห่งชาตินักปราชญ์อีสานครูสลาคุณวุฒิมอบให้คำนี้
ค่ะ
นะครับเพิ่นก็อยากแบบ แล้วก็คือเรื่องนี้คือมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น อย่างผมคิดว่าคือ ส่วนหนึ่งที่ผมสำเร็จในชีวิตนี่ก็คือผมเคารพ
ค่ะ
เชิดชูครูบาอาจารย์
อืม
ก็ทำให้ผมสำเร็จในชีวิตผมก็เลยอยากจะหยิบจับแล้วก็บอกสอนศิลปินรุ่นน้องเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าหลังๆคือยุคโซเชียลยุคออนไลน์ต่างๆคือบางคนเรียนรู้จากโซเชียลโดยไม่มีครูบาอาจารย์ แต่ที่ในนั้นคือศิลปิน คือเรียนนำพอก็นำคู่เนาะ เขาก็ย่อมมีครูบาอาจารย์ศิษย์มีครูอยู่ไหนก็เจริญศิษย์เคารพครูจะทำอะไรก็เจริญอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าคุณทำแบบนี้นะมันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าคุณทำแบบนี้มันก็จะได้แบบนี้คือมันเป็นสิ่งที่มาพร้อมกันระหว่างกฎระเบียบ กับข้อบัญญัติของคายอ้อก็คือสิ่งที่ต้องห้าม นะครับอย่างใครที่จะรับคายอ้อนี่ก็คือมันก็จะมีกติกาอยู่นะครับว่าก่อนที่จะคุณมารับคายอ้อซึ่งคายอ้อเนี่ยมันก็จะมีข้อห้าม
อืม
ยกตัวอย่างเช่นข้อห้ามของวงสาวน้อยแพงมีอะไรบ้างที่เรียกว่าข้อห้ามของคายอ้อก็คือ
อ๋อ
1ห้ามลักเล็กขโมยน้อย ห้ามเล่นการพนัน
อ่า
ก็คือห้ามชู้สาวภายในวงห้ามกินไข่ ภายในวงนี่ไง ที่แปลกมากทุกคนต่างถามอะไรอ่ะกินไข่แล้วมันเกี่ยวอะไรทำไมต้องมันมีด้วยเหรออย่างนี้ แล้วก็แต่ก่อนก็มีหมอลำบางคณะก็มีห้ามซ่องสั่งห้างก็คือห้ามส่องบ่อน้ำล้าง
อืม
ศิลปินทุกคนห้ามไปก้มส่องบ่อน้ำล้างอย่างนี้ไง อย่างวงผมก็มีก็คือห้ามกินไข่เป็ดและไข่ไก่
อืม
ภายในวง ห้ามกินไข่แล้วก็ห้ามกินเป็ด อันนี้สิ่งที่คนอื่นจะมองเป็นเรื่องแปลกๆแต่ว่าคือทำไมต้องห้ามเพราะว่าด้วยความเชื่อของครูบาอาจารย์พ่อแม่ที่รับคันมาก็คือถ้ากินแล้วมันแตกสามัคคีกัน
อืม ในเรื่องจริงของภาพยนตร์เรื่องนี้
จริงเลยครับ
ที่ยกขึ้นมาแล้วคนที่เขา
ซึ่ง หนังเรื่องนี้นี่ก่อนที่จะเป็นภาพยนตร์คายอ้อนี่ผมได้รวบรวมศิลปินแห่งชาติพ่อครูแม่ครูหัวหน้าวงหมอลำมานั่งถกอยู่ที่มหาวิทยาลัยถกแค่คำว่าคายอ้อเนี่ย
ค่ะ
คายอ้อคืออะไรและคายอ้อแต่ละวงมีข้อห้ามอย่างไรอย่างไร แล้วผู้กำกับได้หยิบยก ในหนึ่งข้อห้ามสองข้อห้าม
แล้วมาใส่
ใน มาเป็นกิมมิคของหนังเรื่องนี้ นี่แหละครับที่ว่าเราสร้างมาจากเรื่องจริง
ส่วนตัวเราก็เคยเจอจริงๆกับคนที่เขาไม่เคารพใน
โอ้เห็นมาเยอะเชื่อ
ครูบาอาจารย์
ผมเชื่อ 100% ถึงจะมองไม่เห็นแต่ผมเชื่อเหมือนทุกคนเชื่อว่าผีมีจริงอย่างนู้นอย่างบางคนก็เชื่อไม่เชื่อแต่ผมเชื่อ ในสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะว่าคือผมอยู่กับศิลปินมาคนนี้สำเร็จก็เขาทำแบบนี้ไงคนที่ไม่สำเร็จก็ส่วนหนึ่งก็คือเขาลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นลบหลู่ครูบาอาจารย์ทำผิดคายอ้ออย่างนี้ไง
ถึงได้ทำพิธีบวงสรวงก่อนที่จะมาวันแถลงข่าวใช่ไหมคะ
เมื่อวานนี้ครับวันที่15เนี่ย
ค่ะ
วันนี้วันที่15เนาะวันที่13เนี่ยครับเป็นวันไหว้ครูคายอ้อครั้งแรกครั้งใหญ่ของวงการหมอลำ40กว่าคณะ
ค่ะ อ๋อ
มารวมกัน
ค่ะ
ซึ่งผมเป็นเจ้าภาพร่วมกับมหาวิทยาลัยใช่ครับ
รวมตัวก็ยากแล้วใช่ไหมคะรวมตัวกว่า40คณะก็ยากแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็หมอลำปิดฤดูกาลไปแล้วนะ
ค่ะ
ยากมากที่มารวมตัวแต่ว่างานนี้มันได้เกิดขึ้นมาแล้ว เป็นครั้งแรก
ในวันนั้นเกิ
ถือว่ายิ่งใหญ่ครับเป็นสิ่งที่ดีงามและเป็นสิริมงคล
ดความมงคลยังไงไหมคะวันนั้น
อะไรนะครับ
เห็นความมงคลยังไงไหมคะในวันนั้น
โอ้โห
วันที่บอกกล่าวครูบาอาจารย์ความรู้สึก
ผม ปลาบปลื้มเพราะว่าศิลปินแห่งชาติหลายๆท่าน 3-4 ท่านครับ
ค่ะ
พ่อครูแม่ครูของหมอลำกลอนหมอลำกลอนซิ่งหมอลำเพลินหมอลำหมู่รวมกันอยู่ตรงวันนั้นเลย มาทุกจังหวัดเลย
วันนี้บอกกล่าวครูอาจารย์เรียบร้อยแล้วคาดหวังกับภาพยนตร์ไคอ้อเรื่องนี้ตั้งเป้าไปที่กี่ร้อยล้านดีครับพ่อโจ
ถามว่าตั้งเป้าอะไรยังไงคือตั้งแต่ผมทำมามีแต่แฟนคลับ มาอวยพรเข้ามาคายอ้อพันล้านคายอ้อพันล้าน
อ่า
สำหรับผมได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับแต่ว่าสำคัญก็คือ
ค่ะ
ถ้าได้เหมือนแฟนๆ
ที่เขา
พูดคำว่าคายอ้อพันล้านผมก็จะมอบให้สาธารณกุศล50ล้านบาทครับ
อ๋อตามสัจจะที่บอกกับครูบาอาจารย์
ใช่ครับ
พ่อโจตั้งแต่ทำหนังมาเนี่ยหายใจเข้าหายใจออกเป็นคายอ้อตลอดเลยถูกไหมคะ
1 ปีเศษๆไม่มีวันไหนที่ไม่มีคายอ้อเลยครับ
อ่า อืม ทำยังไงบ้างเดินเดินโปรโมทด้วยหรืออะไรยังไงด้วยคะ
ทุกอย่างครับถ้าเดินโปรโมทผมเป็นคนบ้าๆบองๆก็ว่าได้แต่ก่อนผมทำโซเชียลมีเดียเขาว่าผมเป็นคนบ้าบ้ายังไงยังไงแต่ทุกอย่างมันก็ผมไม่รู้เอาผมบ้าผมบองของผมอยู่คนเดียวนี่แหละการตลาดของผมหรือผมจะทำอะไรยังไงเกี่ยวกับแต่นั้นก็คือการ
ค่ะ อืม
สื่อถึงคำว่าคายอ้อหรืออยากนำเสนอ คายอ้อครับ
แสดงว่าคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่สุดเลย
มันเป็นสิ่งที่ตั้งใจครับ
ค่ะ
และเป็นสิ่งที่ผม ทุ่มเททั้งมันสมองทั้งทุนทรัพย์เพื่อจะสร้างงาน ครั้งนี้ครับ
อีกหนึ่งนางเอกของเราน้องอุ๋งอิงเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่มารับบทบาทเป็นนางเอกในภาพยนตร์
อุ๋งอิงก็คือเป็นลูกสาวครับถามว่าเป็นนางเอกไหม
ค่ะ
หนังในเรื่องนี้คือเป็นพระเอกนางเอกกันแทบทุกคนตัวหลักๆนะเพราะว่าไม่ได้เทให้ใครมาก
ค่ะ
แต่ว่าคือต้องขอบคุณผู้กำกับด้วยที่บริหารสัดส่วน ของศิลปินดารา เพราะว่าคือหนังเรื่องนี้เป็นการรวมตัวอินฟูคนดังนักร้องคนเด่น พ่อครูแม่ครูของวงการหมอลำ คนดังของภาคอีสานมารวมกันในหนังเรื่องนี้ผมว่าเป็นครั้งแรกเลยครับ
อืม
ลูกสาวให้กำลังใจไงบ้าง
แล้วองค์อิงก็คือเล่นบทของอุ๋งอิงครับเล่นเป็นผู้อื่นไปไม่ได้เพราะว่าคือลูกยังไม่เก่งเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
ครับในบริบทของลูกครับเพราะว่าเรารู้ความสามารถของลูกไง
แต่ในความโออิงที่ยังเป็นเด็กเขาก็จะมีความเชื่อในความ ไหว้ครูคายอ้ออย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าไม่ต้องคิดว่าหรอกครับผมเชื่อว่าอยู่แล้วว่าส่วนหนึ่งที่เขาสำเร็จเพราะเขาศรัทธาครูบาอาจารย์เขาไหว้คายอ้อเขาได้รับคายอ้อแล้วเขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อคายอ้อครับ
อืม
น้องเขาสัมผัสได้บ้างไหมคะกับไคอ้อหรือกับในส่วนของการถ่ายทำ
ผมว่าในสิ่งที่เขาสัมผัสได้ก็คือที่วันสุดท้ายวันปิดกล้องเป็นการถ่ายทำที่
ค่ะ
ทุกคนในกองถ่ายอึ้งไปตามๆกันเพราะว่าตอนถ่ายเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
อยู่เฉยๆอุ๋งอิงร้องไห้มาจนได้หยุดถ่าย ครับ
อืม
ซีนนั้นคือซีนสำคัญเป็นซีนที่คาดไม่ถึงเป็นซีนที่ว่าเกิดอะไรขึ้นในกองถ่าย
พ่อโจได้ถามน้องไหมคะว่าเพราะอะไรร้อง
นั่นแหละ ตอนนี้น้องตอบไปหลายสื่อแล้วครับก็คือเหมือนนางมองเห็นคายอ้อเห็นครูบาอาจารย์แล้วนาง
อ๋อ
ร้องไห้เกิดความปลื้มปิติในใจ
ค่ะ อืม
เป็นอะไรบางเวงหัวใจอะไรของนาง
อ่า ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
อยากรู้ว่าแบบคายอ้อสมมติว่าถ้าใครบูชาผิดอะทางที่ผิดอะมันจะเป็นยังไงบ้างอะไร
ลบหลู่ครูบาอาจารย์
ใช่ลบหลู่ครูบาอาจารย์
ก็ไปในทางลบอยู่แล้วครับเพราะว่าคุณทำไม่ดี มันก็
มันส่งผลยังไงบ้าง
ได้รับในสิ่งผลที่
มีคำตอบในหนัง
มันไม่ดีก็คือในหนังแล้วก็ในหนังเรื่องนี้มันมากกว่าคำว่าคายอ้ออีก มันมีอะไรยังไงอยากให้ท่านไปชมจริงๆ อย่าเสือจนกลัวสิริเบิงครับถึงผมพูดอย่างนี้ผมพูดแทบทุกวันบางคนเบื่อผมแล้ว
อืม
แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนออกจากบ้านมาดูหนังเรื่องนี้นะครับว่าสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมนำเสนอรับรองว่าหนังเรื่องนี้ นะครับไม่เสียเวลาที่ท่านออกจากบ้านแน่นอน
ก็จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมอีสานว่ามันมีครูบาอาจารย์แบบนี้
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือท่านจะได้ชมศิลปะวัฒนธรรมของอีสานซอฟต์พาวเวอร์ครับ
อืม พ่อโจเห็นการเติบโตของน้องอุ๋งอิงเป็นไงบ้างคะการเติบโตน้องเติบโตขึ้นเยอะเลย
ก็ไม่คิดว่าลูกจะมาถึงวันนี้นะครับลูกมาถึงทุกวันนี้เราก็ดีใจปลื้มใจประทับใจเพราะว่าพวกเราตั้งใจในทุกๆเรื่องที่จะสร้างสรรค์ผลงานแม้กระทั่งนะครับการวางตัวอยู่กับ
ค่ะ
สังคมอยู่กับแฟนเพลงอยู่กับอะไรต่างลูกหญิงก็สอบผ่านแล้วก็พูดกับลูกอยู่วันเกิดเมื่อวันก่อนก็อวยพรวันเกิดก็ขอให้ลูกรักษาคุณงามความดีอย่างนี้ไปตลอดไป
อืมพ่อโจให้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษคะ
อย่างวันเกิดน้องพ่อโจให้อะไรน้องเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อ แม่ก็คือเมียผมแล้วก็ให้กำไลแขน
อื
อ่
ม
นะครับกำไลแขน
แบรนด์อะไรคะพ่อ
ครับส่วนพ่อก็โอนให้100,000
แบรนด์อะไรคะ
บาท
า
อ๋อ หลังจากหนังฉายแล้วหนังปังก็ค่อยว่ากันลูก
เออ จริงๆในฤดูกาลหน้าของเปิดวงอะค่ะตรงหญิงจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆอีกคะพ่อ
เราลุ้นกันครับแต่ว่าผลงานหน้าเวที ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนครับปรับเปลี่ยนชุดโชว์ต่างๆเพลงโชว์ต่างๆ
อืม
ค่ะ
ใช้ไรแน่นอนครับ
ตอนนี้วงการหมอลำมันมีกระแสออกมาว่าเรื่อง
น้องน้องจะ
ครับ
ของการซื้อตรงซื้อตัวอะไรอย่างเงี้ย
มีการซื้อตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สาวน้อยไม่แพงไม่มีหรอกครับไม่มีแล้วผมไม่โพสต์เรื่องกับที่ตัวเห็นไหมผมขายอ้ออย่างเดียวเลยตอนนี้
คณะเรา ค่ะ
ถามว่าคือเพราะว่าผมปลงแล้วชีวิต
ค่ะ
ใครจะอยู่ใครจะไปก็คิดว่าหมดวันบทบุญบทวาสนาต่อกัน
พ่อโจจะซื้อตัวคนไหนมาไหมคะ
ไม่มีครับ
อืม
ผมไม่เคยซื้อตัวใครแล้วก็ ไม่เห็นไหมล่ะเอาผมไม่ใช่ว่าเรายอตัวเองดีนะเรา
ค่ะ
ไม่มีข่าวเกี่ยวกับคำว่าสาวน้อยด่างพร้อยเกี่ยวกับเรื่องนี้ไง
ค่ะ
ครับ
แล้วพอได้เห็นข่าวในโซเชียลไหมคะเหมือนว่าวงนู้นปะทะวงนี้แบบเรื่องราวในโซเชียลดราม่า
รู้อยู่ครับแต่ผมเป็นคนไม่ค่อยสอทรเกี่ยวกับ หลายๆเรื่องเฉพาะงานที่ผมทำของส่วนผมก็ปวดหัววุ่นวายของผมแต่แล้วผมไม่มีแล้วผมไม่ค่อยผมเป็นคนชอบ
เออเออ
ค่ะ
เผือกกับเรื่องชาวบ้าน
แล้วมีวงไหนมาปรึกษาพ่อไหมคะแบบว่ามาหลังไมค์แบบคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราว
มีครับ
อ่ะ
อย่างเงี้ย
มีครับมีครับแต่ว่าก็ถามความรู้สึกผมว่าเขาก็แบบบางคนตั้งวงมาใหม่บางคนก็สองสามปีก็อยากจะปรึกษา
ค่ะ ค่ะแล้วได้คำปรึกษาเขาไปบ้างไหมคะว่ายังไง
ครับ ก็ให้อยู่ครับให้คำปรึกษาอยู่ครับผม ถือว่าบางคนเนาะเพราะเป็นรุ่นน้องเราก็ขณะผมก็ถือว่าเรา แต่ผมมันคือลูกหมอลำเลือดหมอลำเราไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่าเราอยู่กับวงการมานานเราเห็นวิถีเราเลี้ยนน้ำพอก็น้ำคู่ไงเห็นก็เลยเขามาขอคำปรึกษาเราก็พูดให้ฟัง
แต่เชื่อว่าเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้
ได้มีอะไรใหม่ๆได้เห็นอะไร
ได้มีอะไรใหม่ๆ
อลังการ
สดใส
อลังการแน่นอน
แน่นอน
20 กันยายนครับเป็นวันเปิดฤดูกาล
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวท่านจะได้เห็นแสงสีเสียงแล้วก็รูปแบบการแสดงโชว์ใหม่มิติใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับฝาก
จะ
มีพระเอก
ค่ะ
ทุกๆคน
นางเอกเพิ่มไหมคะ
มีครับพระเอกยังไม่เปิดตัวใครเลย เหลือหนึ่งตำแหน่ง
ค่ะ
ที่ยังไม่เปิดตัวเพราะว่าตอนนี้ลอยเคว้งคว้างตำแหน่งนี้เก้าอี้นี้ยังไม่มี
แต่มีแล้วแต่มีแล้ว
มียัง
เอายังไม่มี
คือ
อ๋อยัง
เหรอ
แต่ว่าตอนนี้มีแล้ว
ไม่มี อยู่
อ่า
คือตอนนี้แฟนคลับยังไม่รู้
ค่ะอ๋อ
อ่า
เพราะว่าแต่ก่อนเป็นวัดศิวดลวัดศิวดลก็เป็นสาวน้อยลำก็ไปสาวน้อยลำเพลินโชว์
อ่า
อ่า
แล้วไปวงสองแล้ว
อ่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เรียบร้อยแล้วคุยกันเรียบร้อยจบแล้วรอวันเปิดตัว
ดิวเรียบร้อยแล้ว
เออ
คิวงานเป็นไงบ้างคะฤดูกาล
ผมบอกว่าน่าตื่นเต้นแน่นอนคนนี้ที่เป็นพระเอก
จากคณะอื่นหรือว่าจากคณะเราปั้นใหม่เอง
แบบปั้นใหม่เลย
ไม่เคยพูดที่ไหนนะ
อ่ะ
อ่า
ค่ะ
พระเอกคนนี้ไม่เคยเป็นพระเอกหมอลำวงไหน
ว้า
ว้าว
ว
นี่ปั้นเองเลยนะพ่อ
ปั้นเองเลย
จุดเริ่มต้นเลยครั้งแรกเลยขึ้นวงหมอลำ
ลักษณะนิดนึงดีกว่าเขามีลักษณะยังไงบ้างพระเอกหมอลำคนนี้
เอาล่ะ ใบหน่อยค่ะพ่อ
คือเอากรี๊ดแน่นอนกรี๊ดแน่นอน
อ่า
เออ
ครับ
เอาดารามาเป็นดารามาก่อน
เพราะว่าปีนี้ลำเรื่องผาแดงนางไอ่ใช่ไหมล่ะออมแอมเป็นนางไอ่
ค่ะ อ่า
คนที่จะมาเป็นผาแดงโอ้โห smart
เงอ
ว้าวต้องหล่อแน่เลยอ่ะ
smart ไม่ผิดหวังแน่นอนผมคิดว่า พูดกับลูกอยู่ว่า แค่ประกาศชื่อไปรับรองว่าวันเปิดฤดูกาลหรือวันปิดฤดูกาลนี่รับรองว่าหนูต้องมีมาลัยไม่ต่ำกว่า500,000นะ
โอ้
คือวันปิดอันนี้มองไปถึงว่าวันปิดฤดูกาลคือไม่ต่ำนะไม่ต่ำคือหลักล้านนี่โอ้โหลูกมีมาลัยหลักล้าน
ค่ะ ค่ะ
มีแน่
แน่นอน
แม่
มีแน่ๆมั่นใจและเชื่อใจ
แล้วล่าสุดที่ว่าโชว์
ครับ
ที่เปิดแคสศิลปินไปได้กี่คนครับวันนั้น
อ๋อ คือยังไม่คำตอบแต่มีอยู่ในใจแล้วครับยังไม่ประกาศผลแต่มีในใจเราก็เจอเพชรเม็ดงามหลายๆเพชรอยู่ครับแต่ที่โดดเด่นก็คือน้องอายุ13ปีที่
ๆค่ะ
ใช่
อยู่จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
ครับเก่งมาก
ได้จับเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว
ยังครับยังครับวันไหว้ครูลูกก็มาอยู่เพื่อเป็นสิริมงคลมาไหว้ครูอยู่
คนที่จะมาเป็นพระเอกต้องมีในอุดมคติของพ่อโจต้องมีลักษณะหรือว่าทัศนคติยังไง
เอานะ คนนี้เขาเกิดมาเพื่อเป็นพระเอกโดยตรง
เฮ้ย
เกิดมาเพื่อเป็นพระเอกคณะนี้ด้วย
ใช่ครับ
เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ถูกต้องเลย
เซ็นสัญญากี่ปีครับพ่อ
ใช่ครับ เพราะว่าเขาบริบทเกี่ยวกับคำว่าลำเพลินแม่นมาก
อืม
แล้วก็เป๊ะมาก
อืม
และเขามี story เกี่ยวกับลำเพลิน
ค่ะ
แล้วพ่ออย่างนี้ต้องเซ็นจับเซ็นสัญญากี่ปีครับบอกได้ไหมเอ่ย อยู่กับพี่ต้องเซ็น
อันนี้ขอเป็น
ความลับก่อน
หลังบ้านเนาะ
ไปเจอมาจากไหนคะพ่อ
อืม
ไม่ได้เจอยากเลยเพราะว่าเขาเป็นมีชื่อเสียงอยู่แล้ว
เอา
อ๋อรู้ละรู้ละ
รู้ละโอเคนะ
รู้ละเท่ากับไม่รู้โอเคพ่อ
อุ๊ย
ให้
ฝากหนัง
พ่อฝาก
พ่อฝากหนังหน่อยค่ะ
ขอพ่อปากหนังหน่อยค่ะ
ครับท้ายสุดนี้ครับอยากจะฝากถึง นะครับแฟนๆไม่ว่าจะเป็นบางคนบอกว่า20ปีไม่เข้าโรงหนังบางคน30ปีไม่ดูนานมาแล้วแต่ว่าอยากจะมา support หนังเรื่องคายอ้อขอพลังกันจริงๆเรามาเปลี่ยนจากเวทีหมอลำหน้าเวทีหมอลำมาเป็นในโรงภาพยนตร์นะครับเพราะว่าในนั้นก็มี เพลงอีหลาองค์หญิงน้ำแล้วก็หลายๆศิลปินดารามารวมกันอยู่ในหนังเรื่องนี้อยากให้ท่านเห็นมิติ และบริบทของคายอ้อแล้วก็ศิลปินดาราคนดังนักร้องคนเด่นที่อยากจะนะครับให้พี่น้องเห็นอีหลีเชิญชวนกันนะครับลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์คายอ้อในโรงภาพยนตร์ครับวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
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 ะ
ะ
ะ